สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นาก็มาพร้อมกับเมนูง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือเมนูไข่เจียวกุ้งฝอยนั่นเองค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ อร่อยเลยนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อแม่นานะคะ มีโอกาสลองทำดูนะคะ ไปดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ กุ้งฝอยค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งค่ะ สามฟองนะคะ ตีไข่ไก่ก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวมาเจ็บนะคะ ตีไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งฝอยลงไปนะคะ ตีให้กุ้งกับไข่เข้ากันค่ะ โอเคค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ กะกะได้เลยค่ะ ไม่วัดตวงนะคะ ทำกินเองค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ กะกะได้เลยค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ จริงๆต้องใส่พริกซอยแล้วก็ผักชีฝรั่งด้วยนะคะ แต่แม่ไม่ได้ถ่ายไว้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผักชีฝรั่งแล้วก็พริกซอยค่ะ แดงๆค่ะ แล้วเราก็นำเขาลงทอดในกระทะได้เลยค่ะ ใช้ไฟแรงนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ พร้อมกลับได้เลยค่ะ พลิกไข่เราเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอเคค่ะ รอดแล้วค่ะ นึกว่าจะไม่รอดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันสุกนะคะ ไข่เจียวกุ้งฝอยนะคะ ของแม่นาวันนี้เมนูง่ายๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ จัดลงจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เจียวกุ้งฝอยนะคะ เมนูสุดประหยัดแล้วก็ง่ายมากเลยค่ะ อร่อยด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ